สำหรับผู้ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ประเภทภาพยนตร์ไทย สาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยมได้แก่ คุณพลอยหอวังจากภาพยนตร์เรื่อง One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณพลอยนะคะ
ยินดีด้วยกับคุณพลอยหอวังนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณคุณสุรพงศ์ครับ
เออเงียบจังเลย เออไม่ไม่เคยมางานแบบนี้เลยค่ะ เลยไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรบ้าง แต่รู้ว่าจะต้องขอบคุณหลายอย่างหลายสิ่งหลายคนมากค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ขอบคุณพี่บาสนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ พี่โรสแล้วก็พี่ไก่ด้วยนะคะ ที่ให้พลอยให้โอกาสพลอยได้เล่นเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ไอสึนะคะ แล้วก็ต่อด้วยนะคะ ที่เล่นออกมาได้ดีมากๆ ส่งพลังให้พลอยมากๆนะคะ ขอบคุณรางวัลนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ ให้รางวัลนี้กับพลอยค่ะ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะมีต้าเหนิงผมส้ม มีอลิสผมแดงก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณพลอยหอวัง
ยอดเยี่ยมครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ